สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องสิพามาเที่ยวอำเภอพระยืนนะครับ มาชม อ่าอำเภอพระยืนนะครับอ่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถนนเส้นนี้เขามาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ มาจาก อ่าอำเภอ แก้งคอนะครับอ่าว่าง่ายคือสาแยกช่องสามหมอนะครับ ตรงมาอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปตรงตรงช่องสามหมอที่มีขายหม่ำนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปอำเภอภูเขียวนะครับแล้วก็อำเภอชุมแพนะครับ ถนนเส้นนี้ตรงมาเลยนะครับอ่าเป็นถนนที่เลี่ยง ช่วงรถติดได้ดีมากๆนะครับเราสามารถมาจากอำเภอสีคิ้วนะครับอำเภอสีคิ้วของอำเภอด่านขุนทดอำอ่าตำอ่าหนองบัวโคกนะครับแล้วก็อำเภอจัตุรัสบ้านค่ายนะครับ เอาแลนมาเส้นนี้เส้นเดียวนะครับแลนง่ายๆนะครับอ่า ถนนเส้นนี้ อ่าติดไปฮอดจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับอ่าเราสามารถเลี่ยงรถติดในช่วงเทศกาลนะครับ นะครับเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับเดี๋ยวนี้อ่าเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นสี่เลนตลอดทั้งสายเลยเด้อครับอ่า พอได้บางช่วงบางตอนก็เป็นถนนสวนเลนกันอยู่นะครับทั้งกองประเทศไทยไม่เบิ่งนะครับอ่า อยู่ช่วงอำเภอมันจาออกมานะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดสี่เลนอยู่นะครับอ่าตรงนี้ก็ตอนทั้งช่องมารีวิวครั้งก่อนนะครับ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วเด้อครับอ่าแต่มาอัปเดตใหม่นะครับอ่าทำเสร็จแล้วครับอ่าตรงอำเภอพระยืนนะครับ อำเภอพระยืนแล้วก็ เขาก็สิมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองนะครับอ่าผ่านโคกไซมันจาแล้วก็ อำเภอพระยืนเขาในเมืองนะครับเราติดไป สอดทะลุถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพกลางเมืองขอนแก่นที่ทางช่องได้รีวิวไปนะครับ คลิปก่อนนะครับอ่าพอดีกับ อ่าถนนเส้นนี้ก็อยู่บ่ได้ไกลจากบ้านทั้งช่องเด้อครับอ่าอำเภอโคกโพไซเป็นเขตแดนเขตแดนระหว่างจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นเขตแดนกันนะครับโคกโพไซอำเภอมันจาอำเภอพระยืนอยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่าบ่ได้ไกลกันนะครับ เขาก็สามารถเข้าไปในเมืองขอนแก่นกับว่าไกล กันนะครับอ่า ถ้าถ้าเป็นเขตทางอำเภอแก่งคอนะครับอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นเขต ทางนี้นะครับ นะครับพามาชมเน็ตแล้วนะครับ ถนนเป็นเน็ตแล้วแล้วแล้วนะครับ ว่าทางช่องมาครั้งก่อนนะครับว่าถนนเป็นยังทันได้แล้วนะครับเป็นกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ เป็นเน็ตเสร็จแล้วเด้อครับกับมี เอฟ ซี หลายท่าน หลายคนเพิ่นก็ เพิ่นก็ติดตามอยู่เด้อครับเพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้อครับนะครับแล้วก็ก็เลยมาถ่ายผ่านมาก็ถ่าย เอฟ ซี ท่านได้ชมกันเด้อครับกับถนนเส้น เส้นนี้ครับแล้วก็พามาชมเมือง พามาชมอำเภอพระยืนนะครับอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ อ่าชมกันไปเรื่อยๆนะครับความสวยงามครับอ่าเป็นไกเสร็จแล้วนะครับถนนเส้นนี้ครับ ก็ติดต่อไปก็ สะดวกสบายนะครับเพราะว่าเขาก็สามารถหลีกเลี่ยงรถติดในช่วง ในช่วงเทศกาลนะครับถ้าที่ไปกรุงเทพนะครับเรามาจากจังหวัดอุดรนะครับถ้ารถติดนะครับมิตรภาพนะครับ ถ้ารถติดเราเห็นป้ายที่มาจังหวัดชัยภูมินะครับมามาอำเภอชุมแพหรือว่ามาจังหวัดชัยภูมินะครับเขาก็เลี้ยวขวามาเลยนะครับเห็นป้ายยังไงนะครับ ป้ายเพิ่นก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดในเมืองขอนแก่นนะครับป้ายเขียนว่าชัยภูมินะครับแล้วก็ มาชัยภูมิมาอำเภอชุมแพนะครับเขามาจากอุดรก็ตรงนั้นก็จะเป็น ทางต่างระดับนะครับเราสามารถออกขวานะครับออกขวาแล้วเขาก็ตรงมามาตรงมาอย่างเดียวก็เห็นไป มาชัยภูมิมาอำเภอแก้งคอนะครับปฏิเจนมาแก้งคอมาชัยภูมินะครับ เอามาถึงซองสามหมอก็ตรงอย่างเดียวนะครับถนนเส้นเดียวนะครับถนนเส้นนี้ครับมายังไงนะครับ หรือว่าเขาจะไป เส้นอำเภอชุมแพนะครับอำเภอชุมแพก็ถ้าเขาเห็นป้ายชัยภูมิเขาก็เลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเขาตรงไปก็จะไปชุมแพไป อำเภอหนองเรือบ่ครับไปอำเภอหนองเรือนะครับอ่าสอด อำเภอบ้านแท่นไปภูเขียวก็ได้นะครับทั้งนั้นแต่ว่ามันไกลนะครับถ้าเขาเห็นไปถ้าเราออกจากตัวเมืองมานะครับออกจากสนามบินมามาจากขอนแก่นนะครับ สิเป็นทางเลี้ยวสนามบินมาบ่ไกลนะครับเพราะเพิ่นเห็นป้ายเขียนว่ามาอำเภอมัญจาคีรีนะครับแล้วก็ จังหวัดชัยภูมิไปใหญ่เลยนะครับชิดซ้ายนะครับแล้วก็ชิดซ้ายตรงสี่แยกนะครับตรงนั้นสี่แยกว่าแน่ใจว่าสิเป็นสี่แยก คือว่าสี่แยกอย่างเด้อครับอ่ามีมีเซเว่นอยู่ตรงข้ามนะครับ เขาสามารถแอบซ้ายเข้ามาได้นะครับอ่าเขาก็มาเจอเซเว่นนะครับ เขาก็ตรงอย่างเดียวนะครับตรงมาตรงถนนเส้นนี้มาอ่าช่วงนี้เพิ่งกำลังเฮ็ดสี่เลนนะครับตรงนั้นครับตรงออกจากขอนแก่นมานะครับ เพิ่งกำลังเฮ็ดสี่เลนมานะครับแล้วก็ ให้ระมัดระวังนะครับเพราะป้ายเพิ่งกับปากก็ย่างดีนะครับตอนนี้กำลังเป็นถนนสี่เลนมาเบิดเลยนะครับมาหาดอำเภอพระยืนไปนะครับอ่า เขาก็ระมัดระวังเด้อเดี๋ยวทั้งช่องก็ สิรีวิวให้เบิ่งตอนเพิ่นเสร็จนะครับตอนนี้ก็มาชมว่าอำเภอพระยืนกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเฮาสิมุ่งหน้าของอำเภอพระยืนเอาที่ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ ทางบางตอนเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่นะครับว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับว่าเพิ่นก็สิเป็นสี่เลนเบิ่งแล้วต่อไปรถก็สิบ่ค่อยติดนะครับ รถจะไม่ค่อยติดนะครับว่าถ้าเกิดว่า รถติดอยู่ถนนมิตรภาพก็สามารถเลี่ยงเข้าเส้นนี้ใกล้นะครับใกล้กันนะครับลัดเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับ เมืองป้ายของจังหวัดขอนแก่นกับบ่กิโลนะครับก็ ผ่านอำเภอพระยืนเนาะก็ตรงเข้าจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับตรงนี้ก็สิไปบ่แน่ใจว่าเป็นสี่แยกบ้านทุ่มบ่ครับ บ้านทุ่มนะครับก็เฮาเลี้ยวขวาตรงสี่แยกบ้านทุ่มนะเฮาก็สิไป ไปทางบขสสามนะครับเอาเลี้ยวซ้ายก็สิไป ซอดถนนรอบเมืองนะครับแล้วก็เฮาเท้าตรงไปก็ เฮาก็สิเข้าในเมืองแหละครับไปทะลุตรง ตรงถนนสี่เลนนะครับตรงถนนมิตรภาพนะครับ ตรงที่ทั้งช่องได้ถ่ายคลิปไปนะครับ นะครับตอนนี้เขาก็มาเห็นป้ายเลยนะครับนะครับโอ้ความสวยงามนะครับ สะดวกสบายนะครับถนนถนนเส้นนี้ถนนบ่แตกนะครับรับรองเลยว่าทั้งทั้งสายนี่ สิบ่ค่อยเห็นถนนแตกนะครับแล้วก็เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเสร็จเฮ็ดแล้วใหม่ๆนะครับถนนก็ดีท่านได้มีการเสียหายหรือว่าท่านได้พังนะครับ ส่วนมากก็ เนี่ยครับป้ายขอนแก่นตรงไปเลยนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เขาอำเภอพระยืนนะครับนะครับ นะครับพาไปชมความสวยงามของอำเภอพระยืนนำกันนะครับและการพัฒนาของเพิ่นเป็นถนนสี่เลนนะครับแล้วก็ เป็นถนนหลีกเลี่ยงช่วงเทศกาลรถติดนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านในความสนใจและชมว่า บรรยากาศอำเภอพระยืนนะครับที่ที่เขาต่อมาจากอำเภอมันจานะครับ เพราะว่าอำเภอมันจาเดี๋ยวทั้งช่องว่างทั้งช่องอีกไปท้ายเบิ้งนะครับแล้วก็อำเภอโคกโพไซนะครับว่า ถนนเส้นที่เอามานี่เป็นถนนรอบเมืองนะครับว่าไงคือรอบเมืองถ้ามาจากมามาจากอำเภอมันจาพระยืนแล้วเขาที่พาพาเมืองพระยืนนะครับ พาอำเภอพระยืนเด้อครับแล้วก็เขาที่เข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่า ถ้า เมื่อไหร่ว่างๆทั้งช่องก็สิไปรีวิวให้เบิ่งเด้อครับว่าถ้าท่านใดอยากชมอำเภอใดหรือว่าเป็นบ้าน เกิดของท่านนะครับท่านที่ทำงานอยู่ต่างถิ่นหรือต่างไกลหรือว่าต่างประเทศนะครับว่า ท่านใดอยากชมว่าบ้านของก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อครับแล้วก็ถ้าว่าทั้งช่องก็ ถ้ามีเวลาทั้งช่องก็ติดไปท้ายเบิ่งนะครับว่าจะเบิ่งในเขตในเขตใกล้เคียงนะครับในเขตจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ใกล้เคียงนะครับทั้งช่องก็ติดไปรีวิวให้เบิ่งอย่าเบิ่งจุดใดหมู่บ้านใดนะครับแล้วก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับทางช่องก็ติมารีวิวให้เบิ่งอันนี้ก็อำเภอพระยืนก็ มี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็ อ่า ยอดใจยอดชมนะครับว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับล่ะขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับว่า นะครับว่าพอดีทั้งช่องกลับมาอีกก็ พอดีไปธุระกับมารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันเด้อครับนะครับอำเภอพระยืนนะครับ เพราะว่าในการถ่ายทำก็ ทั้งช่องก็ระมัดระวังอยู่เด้อครับว่ารถถ้ารถเยอะเราเขาก็ขี่น้ำริมไปเรื่อยๆนะครับก็ หลายๆท่านก็ สมมาน้ำกันเด้อครับนะครับนี่ครับอำเภอพระยืนนะครับ เราสามารถเลี่ยงช่วงเทศกาลรถติดได้นะครับเราก็ ไปกรุงเทพกรุงหยังก็เรามาจากกรุงเทพก็ถ้ารถติดแต่ถนนไม่ทางเราก็เลี่ยงเส้นนี้นะครับ นะครับบนความสวยงามของอำเภอพระยืนนะครับอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่บ่ไกลจากจังหวัดชัยภูมิหรือว่า บ่ไกลจากบ้านทั้งช่องเด้อครับ นะครับเราก็ชมไปนำกันนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับนะครับ อ่าเมื่อท้ายทำก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีนะครับอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเด้อครับนอนหน้าหนาวอ่าปลายหนาวปลายหนาวนะครับอ่าช่วงปลายหนาวนะครับอ่าที่เข้าหน้าร้อน เอาช่วงเทศกาล สงกรานต์นะครับสงกรานต์ไทยหรือปีใหม่ไทยอ่าปีใหม่สงกรานต์นะครับ เป็นเกินปีใหม่สมัยโบราณนะครับอ่าต้องสงกรานต์นะครับ นะครับเพิ่นก็ เข้าหน้าร้อนแล้วเด้อครับอ่า ช่วงนี้ก็เราเห็นหลายๆท่านก็ เที่ยวธรรมชาติเที่ยวสวนน้ำเที่ยวอย่างนี้ครับ ว่าอากาศก็ เริ่มจะร้อนแล้วเด้อครับ รู้สึกว่า อากาศก็จะร้อนอากาศช่วงนี้ครับ ร้อนก็เริ่มสิร้อนแล้วเด้อครับนะครับบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เขาก็สามารถศึกษาได้เด้อครับช่วงสงกรานต์ก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับเขตใกล้เคียงแถวนี้ก็ อำเภอพระยืนก็สามารถเที่ยวน้ำตกตาดโตนนะครับน้ำน้ำผุดคอนสารนะครับอากาศเย็นๆนะครับเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะครับอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ อ่า ใกล้ชิดติดกันนะครับอ่าช่วงใกล้ๆแถวนี้เด้อครับสามารถ เข้าไปเล่นน้ำเย็นๆนะครับอ่าหรือว่าจะไปพักผ่อนเขื่อนลำปะทาวนะครับหรือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ใกล้ๆแถวนี้นะครับอ่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือว่าช่วง หน้าร้อนนะครับหน้าร้อนอ่า ที่เขาหน้าร้อนเขาสงกรานต์นี่แหละครับก็จะเป็นหน้าฝนนะครับท่านสามารถ จะ แต่ว่าทั้งทั้งช่องกับโมจากเด้อครับว่าว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นมีน้ำตกอย่างเนี้ยนะครับเขาสามารถเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์สามารถไปนั่งเล่นนะครับชมวิวอยู่ หน้าเขื่อน สามารถรับประทานอาหารราคาถูกนะครับที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้นะครับแล้วก็ชมบรรยากาศเขื่อนนะครับเป็นมี อ่าเอาเลยบีก็จะมีสกายวอล์กนะครับอ่าสกายวอล์กสกายวอล์กก็จะเป็นของโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็อยู่ติดขอนแก่นนะครับถนนสายเดียวกับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขาสามารถไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ครับกับลมไม้เย็นนะครับชมหน้าเขื่อนนะครับเป็นการหายางส้มนะครับแล้วก็ สามารถมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะครับว่าน้ำตกตาดโตนนะครับว่าจะมีน้ำตกตาดโตนนะครับว่าเย็นสบายหมองนางกว้างนะครับ ค่าเขาครับสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับหรือว่าเราจะไปเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ อันนี้ก็เพิ่นก็มีหม่องนั่งกินจิบกาแฟจิบชาเย็นนะครับหรือว่านั่งชมบรรยากาศบรรยากาศธรรมชาตินะครับที่สวยงามที่ยัง ดีๆนะครับ